You I cooking Lao food like
Mm-hmm.
this ซุปผักลาว
Baklava.
Same salad.
Hı hı. Mantar nerede?
อ๋อมันได้
Mantar.
หวีเลือกทำเปื้อน
Soğan.
โอเค
I want to eat rice. Yenisi.
อ่ะ But you don't come so on still. You mantar come finish.
Mantar come finish. Yes.
อ่ะ
Soğan I want. Come. Soğan come. And this I want. Small okay.
Have two two style นะ มันค่ะ
I don't know.
บอกว่าเห็ดมีสองแบบ อ่ะ
Mm.
นะ I know you don't like ฮะ อ่ะ you taste this. I very like. I say everyone this this you taste พริกหยวกทอด บีบาทอด อ่ะ Really ฟิล์มเรบาสโอ้ย
Yes. But I have to skin.
No, don't outside skin.
Neden?
Don't outside skin. Eat same this อ่ะ คนตุรกีจะเอา skin ออกตลอดเลย
Hmm. You know I like to not chili this time I very like.
This you okay?
Mm-hmm.
พริกหยวกทอด โอเค อ่ะ go now.
Okay.
Good dog. Really
Baby,
don't like. Okay, I know.
why no? Cannot eat easy.
Cannot eat easy วะเขาบอกว่ามันกินยาก กินยากตรงไหนวะ กินยากตรงไหนอะฮะ
You know, I think the beef have somewhere in the mouth can't go on, on a long time.
อือฮึ
Sen bir sayfa.
เต็มออยเหรอ
Hı hı. Okay, I go.
เขาไม่ชอบค่ะทุกคน ต้องยอมรับการตัดสินใจของเขานะคะ ว่าเขาไม่ชอบ แต่เขาชอบนี้ แล้วคนตุรกีทุกคน จะไม่กินเขาจะเอาเปลือกข้างนอกออกนะ เมื่อกี้บังคับให้เขากินนะ มันได้กินได้อะเปลือกอะเว้ยไอเขาเรียกอะไร หนังอะหนังด้านนอกของพริกหยวกอะมันกินได้ใช่ไหมคนตุรกีไม่กินเขาลอกออกอะงงมากอะเอาจริงกล้วยก็อิ่มแล้วนะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กินไม่หมดกินได้แค่นี้แหละค่ะทุกคนเยอะมากนะคะ เอาไว้กินเก็บไว้กินพรุ่งนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ อืม